ละครสั้นช่อง PJ ครับตอนเชื่อหนูเถอะค่ะ UFO มันมีจริงๆนะคะ ทำไมตุ๊กตาพวกนี้มันน่ารักจังเลย พี่หลงรักมันแล้วอยากได้อีก มีน้องๆบอกว่ามีตัวที่ลูกตากอกไปมาได้ด้วย น้องๆลองกดเข้าไปดูสิคะ โอ้ยนอนไม่หลับเลย ท้องมันร้องไม่หยุด หิวตอนกลางคืนนี่มันทรมานจริงๆ น้องๆเคยหิวตอนกลางคืนแบบพี่ไหมคะ แล้วน้องๆทำยังไง ไปหาอะไรกินหรือเลือกที่จะนอนต่อ ส่วนพี่ตอนนี้ทนความหิวไม่ไหวแล้ว ไปกันเถอะเจ้าจักรยาน ขอปั่นไปหาอะไรกินก่อนละนะ มืดๆแบบนี้น่ากลัวจัง เอ้าโชคดียังมีคนเดินผ่านแถวนี้อยู่เลย ว่าแต่ร้านค้าแถวนี้ยังคงเปิดอยู่หรือเปล่านะ อ๋อ ซอยข้างๆโรงเรียนมีร้านขายของอยู่ร้านหนึ่งเปิด 24 ชั่วโมงนี่นา ลองขับไปดูดีกว่า อุ้ยเกือบโดนรถชนแน่ ตกใจหมดเลย เย้ ยังเปิดอยู่จริงๆด้วย นี่แหละสวรรค์ของคนหิวตอนดึก เอาอะไรดีนะ เอาเป็นข้าวปั้นดีกว่า หนูเอาข้าวปั้นปลาแซลมอนนึ่งย่างซีอิ๊วหนึ่งค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ 25 บาท ขอบคุณนะคะ รับขนมจีบเพิ่มไหมคะ หรือตอนนี้ก็มีโปรชาเขียว 2 ขวด 20 ด้วยนะคะ ไม่เอาแล้วค่ะ ตังหนูหมดแล้ว ได้ข้าวปั้นแล้วกลับบ้านเราดีกว่า วันนี้ท้องฟ้าสดใสจัง มีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้แหงนหน้ามองท้องฟ้า ลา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  เดี๋ยวกลับถึงบ้านกินอิ่มจะได้นอนหลับสบาย เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆ นั่นไงบนฟ้า หรือว่าเราตาฝาดเพราะหิวจนตาลาย ไม่สิ สิ่งนั้นมันกำลังบินอยู่ หรือว่านั่นจะเป็น UFO หิวก็หิว UFO ก็ตื่นเต้น กินไปด้วยวิ่งตามไปด้วยแล้วกัน ตอนเด็กๆพ่อเคยบอกว่า ถ้าไม่รีบกลับเข้าบ้านตอนกลางคืน มนุษย์ต่างดาวจะเอาตัวไป หรือ UFO ลำนี้จะมาจับเด็กๆไป เอ๊ะ เราก็เด็กเหมือนกันนี่นา ซวยแล้วเอายังไงดี มันยังบินอยู่ตรงนั้นอยู่เลย แบบนี้ต้องรีบวิ่งไปแจ้งคุณตำรวจ กลัวก็กลัว คุณป้าเห็น UFO ไหมคะ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ มีอะไรจ๊ะ ใจเย็นๆ UFO ค่ะคุณตำรวจ หนูเห็น UFO นั่นไงคะบนฟ้า ตรงนั้น ไหนจ๊ะ อ้าว เมื่อตะกี้หนูยังเห็นอยู่เลย แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว มันต้องกำลังไปจับเด็กๆที่ไม่ยอมอยู่บ้านตอนกลางคืนแน่เลยค่ะ คุณตำรวจ เลอะเทอะน่ะหนู UFO มันมีจริงที่ไหนกัน ทำไมไม่เชื่อหนู พี่ตำรวจผู้ชาย มันมี UFO จริงๆนะคะ
เรื่องไร้สาระ พี่อยู่มาตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอสักนิด ถามน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ได้ น้องๆเห็นเหรอครับ
ทำไมไม่มีใครเชื่อหนูเลย อ่ะ งั้นเธอเจอตรงไหน พาพี่ไปดู บนฟ้าไงคะ เมื่อกี้ก็ยังตามหนูมาอยู่เลย แล้วหนูแหงนหน้าดูครั้งสุดท้าย ตรงนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะ คุณตำรวจ เฮ้ย ง่วงก็ง่วง พี่ต้องมานั่งฟังเรื่องไร้สาระของเธอเนี่ย เอาเป็นว่า ถ้าเจออีกทีก็โทรมาละกันนะ พี่ไปก่อนละ แง่ ทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลย พี่ไม่ได้โกหกนะคะน้องๆ มันมีจริงๆ UFO